เอาไหมเอาไหมเออเริ่มแรกว่างไหนว่างไหนมาไหนก่อนสมัยก่อน
สมัยก่อนพากัน
เรียนที่แรกอ่ะลง
ที่เรียก
อยู่โบสถ์ติ
อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์
เออ
ปันปฏิโมกข์แล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ
ทั้งลูกทั้งเงินพระเขมรก็เลยว่า อยากเห็นเสียบ่อาจารย์
อืม
ว่าอยากเห็นอยู่แล้วล่ะ มันอยู่ในโบสถ์ทั้งเสีย
อืม
มันบ่เป็นเสียอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ดงเว้ย
อ๋อ
ผู้พอวางเสีย
ไอ้หลวงพ่อเมียนก็อยู่หันบ่หลวงพ่อเมียน
หลวงพ่อเราก็นั่งอยู่หั่นล่ะแล้วว่าปาก
เออ
แต่ว่ามันสิเป็นบ่มันเสียเป็นบ่เสียเนี่ย
เออ
พระเขมรมันเสียเป็นบ่
เออ
ไปกัน เขาหลังนา หลังพระพุทธพระประธานไง
หลวงพ่อประธานเลย ไปจงคาถา
ออกจาก พระประธานมากเป็นเสียโคงของไงไอ้ยา
เออ
หลวงพ่อเหมียน
เออ หลวงพ่อเมียนก็ว่าไอ้ยากันเด้
ไอ้ยา
เออ
ก็บ่มีผู้ลงเนาะ
เออ
อายุคุณสาวอยู่จังดีแต่แม่
เออ
กันไฟไหนนี่เราอ่ะ
เออ
นั่งประแปดลงกราบหลวงพ่อแล้วก็
เออ ทั้ง
เศร้าเลยเถอะตัวเนาะ
เจ้าเล่นมา ครั้งแรกบอกว่าขันบ่ตีคือเป็นเสือสมิงไปเลย
เป็นเสียออกพระตูโบสถ์ไปเรื่อยแล้ว
เออ อันนี้พระเขมรเด้
เพราะว่า พระเขมร
พระเขมรทุกคนเฮ็ด
เป็นคนเรียน
คลำยากบ่ล่ะเขาว่า
คลำมันก็ คลำยากอยู่
อืม
รักษาบ่ได้มันเป็นเสียไปเลย
เด้
มันบ่เป็นผัวเป็นหยังดอกอันเนี้ย
เออ
มันหนึ่งแตกไปเลยเป็นเสียไปเลยเป็นเสียไปเลย
แตกไปเสียไปเลย หากินคนหากินหมูหมากาไก่ไป
หากินสัตว์สาว่าสิ่งไปมันบ่ใครกินดอก
เออ
จ้อยตายที่มือซื้อ
จ้อยตายสิมันซื่อเพราะว่าจิตมันเป็นคนอยู่
มันเป็นคน
บ่กล้ากิน
ไปหากินกวางกินฟันบ่กินดอก
เพราะว่าเป็นคนน่ะคนบ่กล้ากิน เพราะใจมันเป็นคนอยู่
ใจเป็นคน
แต่ตัวมันเป็นเสือไปแล้ว
ตัวมันเป็นเสีย
เออก็สิจ้อยตายสิมันซื่อ
จ้อยตายที่มือซื้อมันเป็นสั้น
อืมอืม
อันนี้ว่ามันของเห็นเลนมันเลยวางสิหลวงพ่อ
เออ หลวงพ่อเมียนว่า อืม
เศร้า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 จะไปหาเอาหาเลี้ยนของเขาอะไรอะไรสิ
เออ
เป็นวางสิเป็นบอก
เออ มัน
หาเลี้ยนศีลเราซ้ำมังญาติโยมพอได้เพิ่งพาอาศัยด้วย
เออ
ระวางสิ
ระวังที่ติ อ๋อ ก็เลยให้เรียนเอาซ้ำ
มัน เรียนบ่เรียน
อืม
นั่นแหละมาปันปฏิโมกข์ที่ต้องกัน
เออปั้นแล้วก็ยังไปลองของกัน
ร่องของปันแล้วก็ร่องของกันทั่ว
เออ
ใครจะเห็นเสียใครจะเห็นกระต่ายไปเสร็จแล้ว
เออ เอาองค์เห็นองค์นี่ติที่ว่า เสกกระต่ายได้พร้อม
ตัวองค์นี่ละองค์เสียนี่ละ
อ๋อ
เราเห็นบาดนี้เราเป็นเสีย
อืม
แต่เรามันเป็นเสียแสดงเห็นเป็นเสียนั่นเราเป็นเสียพายเป็นกระต่าย
เออเสกพาได้
เสียพาได้อ๋ออยากเห็นกระต่ายบ่
เออ เออ
ว่าอยากเห็นอยู่ในโบสถ์เนี่ย
เออ
ปั๊มปั๊มปั๊มพา
อืม
อาบน้ำพระเน้นเนาะ
อืม
เพราะว่าบ้างออกไปก็เป็นกระต่ายแลนอ้อมพระเนี่ย การฟ้อยแต่ว่าก็ตีกันน่ะ
เออ
น้ำคุบเลยนะ
เออ
คุบกระต่ายคุบลุดหน้าลุดหลังลบหน้าลุดหลัง บัดถ้าเศร้าแล้วเป็นผ้าอาบน้ำ
เออคือเก่า
คือเขา
เออ
อันนี้เป็นปอบ
อันนี้ปอบแท้คาถาเนี่ย เอาคนละคาถากับเสืออันบ่
เสียคนละคาถา
อ๋อ อืมอืม
คนละตอน นี่เป็นแต่เป็นความเร็วตัวเนี้ย
อืม อ๋อ
นี่เราก็พ่อ บทพ่อประกาศเรียนเอาละครั้งแรกว่าจะเรียนเราอยู่
อืม อืม
ปัญหามายามบ้านสันนี้เนี่ย
อืม
ไอ้หนึ่งเป็นเสียไอ้หนึ่งเป็นขี้เสียสันนี้
คือสิเท่แท้บ่ดิ
คือจะเท่ตัวเขาแต่ห้อง
เออ
ญาติโยมเลยเห็นว่าโอ้ มายามบ้านไปขี้เสียเข้าบ้านเนี่ย
เออ
มันสันนี้เรื่องของเรื่อง
เออความคิดอะ
ความคิดของพระที่
เออแต่หลวงพ่อแม่นห้าม
โอ้ยพระหลวงพ่อห้ามเศร้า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 
เออ อืม
หาเรียนจกหลอกแกแหลกมันสิญาติโยมอาศัยบ่ได้
อืม
เป็นเสียนะมันดีอยู่
อืม
แต่มันคนบ่ขาบ่ดีมันก็สิเป็นเสียไปเลย
เออ
แล้วก็สิจ้อยตายอีกทั้งหากว่าซั่น
อืม
โอ้โอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอาเลย
อืม
ท่านดอกเรื่องของเรื่อง
อ๋อเรื่องของเรื่องนั้นบ่
อืม